สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดโพธิ์ศรีอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เราจะพาทุกท่านไปไหว้พระกันนะคะ เยี่ยมชมสถานที่บริเวณรอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่ไปเลยค่ะ
สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวิหารของพระแก้วมรกตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวิหารแห่งนี้นะครับ สำหรับวิหารพระแก้วมรกตนี้นะครับงดงามมากที่สุดนะครับ ส่วนหน้าบันด้านบนก็เป็นลักษณะพระพุทธรูปปางลำพึงนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่บนดอกบัวหงายนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ งดงามจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณตัววิหารนี้นะครับ ด้านชายคาปั้นลมนะครับ เป็นในลักษณะสร้อยระยะสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ลักษณะของวิหารนี้ต้นเสาแต่ละต้นนะครับ สลับลายสวยงามมากนะครับ ลงสีทองอย่างสวยเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาท่านเข้าไปสักการะบูชาขอพรกับพระแก้วมรกตกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ช่วงนี้เรามาไหว้พระกันก่อนนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระแก้วมรกตแล้วนะครับ เพื่อเป็นการสักการะบูชาขอพรกับพระแก้วมรกตกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณวิหารพระแก้วมรกตแล้วนะครับ เพื่อเป็นการสักการะบูชาขอพรกันนะครับ สำหรับพระแก้วมรกตนี้งดงามมากที่สุดเลยนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดโพธิ์ศรี ตำบลสำพันตาอำเภอนาดีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางมานะครับ มาทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันมาไหว้พระกันนะครับ นี่ก็คือเป็นลักษณะในวิหารนะครับ ที่มีความสวยและงดงามมากเลยนะครับ ส่วนบนฝ้าเพดานนี้ก็เป็นลักษณะ รูปดาวนะครับ ดวงไฟรูปดาวสวยงามมากเลยนะครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าของพระแก้วมรกตนี้ก็มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับ งดงามมากจริงๆเลยนะครับ สำหรับต่อจากนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชม พระมหาเจดีย์นะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ สำหรับพระมหาเจดีย์นี้นะครับ มีความสูงถึง สี่สิบเก้า เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของฐานพระมหาเจดีย์ สามสิบหก เมตร มีเนื้อที่ทั้งหมด สาม ไร่นะครับ ของพระมหาเจดีย์แห่งนี้ เอาละครับ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพาท่านไปเยี่ยมชมกันนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงกำลังเตรียมขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำเพื่อเป็นการถ่ายทอดให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันและได้ติดตามกันมานะครับ
ค่ะเตรียมขาตั้งแล้วค่ะเราจะถ่ายทำนะคะ
สำหรับช่วงนี้พวกเราก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระมหาเจดีย์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในขณะนี้พระมหาเจดีย์นี้กำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ ส่วนชั้นบนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ส่วนชั้นล่างยังไม่เสร็จนะครับ
ยังไม่แล้วเสร็จเลยค่ะ
ส่วนด้านหน้าก็เป็นในลักษณะวิหารนะครับ มีพระพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่ นะครับ ที่ลักษณะเป็นวิหารที่อยู่ด้านหน้า แต่ยังไม่ได้ลงสีนะครับ
ค่ะ งดงามที่สุดเลยค่ะ
แต่ก็แลดูสวยงามแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณรอบนอกนะครับ เราเดาได้เลยว่าเป็นลักษณะ พญานาคราชทอดหางล้อมรอบบริเวณฐานของพระมหาเจดีย์นะครับ ซึ่งในขณะนี้ ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ แต่ส่วนองค์พระมหาเจดีย์นี้งดงามมากที่สุดนะครับ ชั้นล่างของพระมหาเจดีย์เป็นในลักษณะ บัวคว่ำบัวหงายนะครับ แล้วก็ส่วน นับตั้งแต่ชั้นล่างเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าก็เป็นลักษณะบัวหงายนะครับ สวยงามมาก สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ วัดโพธิ์ศรีนะครับ
ค่ะเป็นรูประฆังตรงกลางมีสีน้ำตาล
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้นะครับ พาท่านมาเยี่ยมชมพระมหาเจดีย์ที่ใหญ่ที่สุดสวยงามที่สุดนะครับ
ยอดช่อฉัตรเล็กเรียวยาวสวยงามงดงามที่สุด
ครับช่อฉัตรนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเก้าชั้นนะครับ งดงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนนะครับ เป็นข้อข้อลักษณะสวยงามมากนะครับ เพราะว่าพระมหาเจดีย์นี้มองดูแล้วเป็นรูปลักษณะคล้ายกับ ระฆังคว่ำนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ
ค่ะข้างบนเป็นสีทองงดงามมากที่สุดเลยค่ะ
แล้วก็ส่วนช่วงตรงกลางก็ถ้าดูไกลๆนะครับ ก็จะเป็นสี ลักษณะสีแดงเลือดนกนะครับ แต่ถ้าจะดูอีกทีก็จะอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ
สีน้ำตาล
เออเพราะว่าผมอาจารย์นัดบอดสีนะครับท่านผู้ชม เอาแต่ครับเป็นสีอะไรก็ช่างแต่ว่าเราก็พาท่านมานะครับ สร้างบุญสร้างกุศลโดยการเยี่ยมชมบารมีพระมหาเจดีย์ ของวัดโพธิ์ศรีนี้นะครับ สำหรับวัดโพธิ์ศรีนี้นะครับ ก็เป็นวัดที่ยังมีความเจริญไม่มากมายอะไรมากนักนะครับ แต่ก็ เราก็จะพยายามนำเสนอนะครับ เพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องประชาชนที่ท่านได้ติดตามชมทาง YouTube นะครับ ถ้าท่านมีเวลาก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดนะครับ เพราะว่ารายการบุญนี้มีมากมายนะครับ
ถ้าถ้าสร้างเสร็จแล้วก็คือหนึ่งในของปราจีนเลยค่ะ
ครับสวยงามมากเลยนะครับ ที่นี่สวยงามมากจริงๆ
ค่ะ
ขณะที่เรา ถ่ายทำกันอยู่ในขณะนี้ฝนตกนะครับ อากาศของ ฟ้าก็อาจจะมืดมัวไปนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรามีความตั้งใจที่จะ นำเสนอและเผยแผ่และถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
ค่ะ
สำหรับพระมหาเจดีย์นี้นะครับ มีความสูงถึง สี่สิบเก้า เมตรนะครับ งดงามมากจริงๆนะครับ
ความกว้าง สามสิบหก เมตร
ความกว้างของฐานด้านล่างก็ สามสิบหก เมตรนะครับ อยู่บนเนื้อที่ สาม ไร่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เราก็จะพยายามนำเสนอและก็เผยแผ่ให้กับพี่น้องทุกท่านที่ ท่านได้ติดตามทาง YouTube หากวันหนึ่งวันใดท่านมีโอกาสแสวงบุญตามวัดนะครับ เราก็ขอชวนเชิญนะครับ มาที่วัดโพธิ์ศรีนะครับ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีแห่งนี้
ถ้าสร้างเสร็จแล้วอาจารย์นัดหนึ่งในปราจีนเลยนะคะ
หนึ่งในปราจีนได้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าพระมหาเจดีย์นี้ใหญ่ที่สุดเพิ่งจะเห็นตรงนี้นะครับที่ว่า
ใช่
สร้างเข้ามาได้ถึงครึ่งค่อนแล้วนะครับ
ค่ะ งดงามที่สุด
สำหรับท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดีอยู่ทางไกลก็ดีอยู่แดนไกลก็ดีที่ท่านติดตามทาง YouTube นะครับ ก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันไปนะครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าท่านยังไม่มีโอกาสเดินทางมาแต่ก็อนุโมทนาได้นะครับ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพาท่านเข้าไปเยี่ยมชมภายในพระมหาเจดีย์นะครับติดตามกันให้จบคลิปนะครับ เราไปดูที่ว่าการก่อสร้างเนี่ย ช่างทำไปถึงไหนแล้วนะครับ
ความกว้างขนาดไหน
ในขณะนี้ ช่างกำลังก่อสร้างกันอย่างเร่งรีบนะครับไปดูที่มันกว้างใหญ่โตขนาดไหนเอาละครับช่วงนี้เราไปกันเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ
ช่วงนี้เราก็พาท่านเข้ามาอยู่ที่พระมหาเจดีย์ศรีบุรพาแล้วนะครับ และก็ส่วนที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าในขณะนี้ก็คือที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตนะครับ แล้วก็ส่วนด้านบนโน้นนะครับจะเป็นที่ประดิษฐาน พระสารีริกธาตุนะครับซึ่งในขณะนี้ทางช่างกำลังเร่งรีบเป็นอย่างเร็วนะครับเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จโดยเร็ววันนะครับ เราก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับ ที่ได้ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ ถ้าท่านมีจิตศรัทธาแล้วถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาที่วัดโพธิ์ศรีแห่งนี้เลยนะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ นี่ก็คือสถานที่และบริเวณการก่อสร้างอยู่ในขณะนี้นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงจะพากันขึ้นไปบนชั้นบนนะครับไป สักการะบูชาหลวงพ่อสุขสมหวังกันนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ไปกันเลยค่ะ ไปค่ะ
ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพากันขึ้นไปชั้นบนนะครับไปสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อสุขสมหวังนะครับ สำหรับหลวงพ่อสุขสมหวังนี้ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดโพธิ์ศรีนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยงดงามมากเลยนะครับ แล้วก็ส่วนบริเวณรอบๆนะครับที่อยู่ด้านล่างของหลวงพ่อสุขสมหวังนี้นะครับก็เป็นพญานาคราชนะครับสามเศียรนะครับ อยู่บริเวณทางขึ้นที่เป็นบันไดนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้ถ้าท่านมาเห็นซะก่อนนะครับและท่านจะบอกว่าอยากมาจริงๆนะครับ สถานที่นี้งดงามมากเลยนะครับงดงามจริงๆ เพื่อเป็นการบอกบุญนะครับพี่น้องประชาชนสาธุชนคนใจบุญนะครับ พระมหาเจดีย์ศรีบุรพานี้นะครับ ก็กำลังก่อสร้างกันอยู่แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังใช้ปัจจัยอีกส่วนหนึ่งนะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาเดินทางมาร่วมทำบุญกับทางวัดนะครับเพื่อมาสร้างพระมหาเจดีย์นะครับให้แล้วเสร็จนะครับ สำหรับช่วงนี้เราขึ้นข้างบนกันเลยดีกว่านะครับไปสักการะบูชา หลวงพ่อสุขสมหวังกันนะครับ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อสุขสมหวังแล้วนะครับเพื่อเป็นการสักการะบูชาและขอพรกับหลวงพ่อสุขสมหวังนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ในครอบครัวไม่ดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการงานการค้าการทำมาหากินไม่เจริญรุ่งเรืองในชีวิต เราก็ขอแนะนำให้กับท่านมาสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อสุขสมหวังนะครับแล้วชีวิตท่านจะดีแน่นอนนะครับ สำหรับหลวงพ่อสุขสมหวังนี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยนะครับงดงามมากเลยนะครับ ขณะนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อสุขสมหวังนะครับ ก็มีพญานาคราชทั้งห้าเศียรและก็สามเศียรนะครับ อยู่ที่บริเวณบันไดทางขึ้นนะครับสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาอยากทำบุญกับทางวัดก็ขอเชิญนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้คุยกับท่านกรรมการของวัดนะครับที่เป็นผู้ดูแลนะครับ ท่านก็ฝากบอกขอเชื้อเชิญนะครับพี่น้องประชาชนสาธุชนคนใจบุญทุกท่าน ท่านที่มีจิตศรัทธานะครับก็ขอเชิญเดินทางมาร่วมทำบุญนะครับ เพื่อเป็นการสร้างพระมหาเจดีย์ให้แล้วเสร็จนะครับ ในขณะนี้ก็กำลังเร่งรีบในการก่อสร้างนะครับ สำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาก็ขอเชิญเลยครับมาบริจาค ปัจจัยนะครับทำบุญกับทางวัดได้ทุกวันนะครับ นี่ก็คือพญานาคราชสามเศียรนะครับ ซึ่ง ขดตัวโดยสวยงามเลยนะครับทอดหางขึ้นไปบนชั้นบนนะครับสวยงามมากนะครับ สำหรับพญานาค นะครับห้าเศียรก็ดีหรือสามเศียรก็ดีนะครับลักษณะทรงเดียวกันนะครับ ขดงอตัวโดยรอบนะครับแล้วก็ทอดหางขึ้นไปชั้นบนนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าของพระพุทธองค์นะครับหรือ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ แต่มีชื่อว่า หลวงพ่อสุขสมหวังนะครับ
คลิปนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ ก็จะลาจากไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ